คู่หนึ่งชื่อ olfactory เอาไว้มีดมกลิ่นระรินหอม คู่สอง optic นั้นมีฟอร์ม มองพยอมได้เห็นชัดเจนตา คู่สาม oculomotor ช่วยตาเธอกลอกกลิ้งไปมา คู่สี่ trochlear ก็กลอกตา ส่วนคู่ห้าเรียก trigeminal มีไว้รับความรู้สึกที่ใบหน้า ทั้งช่วยพาให้เคี้ยวอาหารก่อน คู่หกใช้ช่วยชำเลืองชอน แอบมองคอนคือ abducens คู่เจ็ดเรียกว่า facial สีหน้าเบี้ยวบอกได้ชัดเจน รับรสไม่เบี่ยงไม่เป็น บริเวณหน้าลิ้นสองส่วนสามคู่แปด vestibulocochlear ที่ cochlea ได้ยินการสอบถาม vestibular ตั้งท่าทรงตัวตาม กิริยางามเกิดความสมดุล คู่เก้า glossopharyngeal คือลิ้นเรารู้รสนำหนุน หนึ่งส่วนสามด้านหลังของลิ้นคุณ รับรสละมุนเมื่อคุณลิ้มลอง คู่สิบ vagus ยาวที่สุด ผ่านจากจุดคอถึงช่องท้อง รับรู้สึกร่วมสั่งการกลั่นกรอง ให้สอดคล้องทุกแห่งที่ผ่านไป คู่สิบเอ็ด accessory มีหน้าที่บังคับกล้ามเนื้อใน trapezius กล้ามเนื้อหลังคอไหล่ sternocleidomastoid กล้ามเนื้อคอ คู่สิบสอง hypoglossal ที่แน่นอนเคลื่อนลิ้นน้ำลายสอ รวบรวมไว้ให้เห็นชัดเจนพอ นี่แหละนอประสาทสมองสิบสองคู่เอ่ย